สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิมา แนะนำเนาะครับเนาะการทำก้อนเห็ด ทำการทำก้อนเห็ดที่ลดต้นทุนเนาะครับพี่น้องพี่น้องย้ำมาใกล้ๆครับไปเบิ่งดอกเห็ดพร้อมๆครับ ผมสิแนะนำเนาะครับเนาะการทำ ก้อนเห็ด ทำไมมันถึงออกทนออกนานเนาะครับพี่น้อง คือเราเอาก้อนเห็ดเก่าและ ขี้เลื่อยกับขี้เลื่อยใหม่ผสมกันได้ครับพี่น้องในอัตราส่วนนะครับเนาะจำไว้เด้อครับเด้ออย่าให้เห็ดมันออกดีนะครับพี่น้อง ขี้เลื่อยเก่าคือเฮาอ่ามารีไซเคิลใหม่นะครับเนาะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขี้เลื่อยใหม่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มผู้ดีครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะสังเกตเบิ่งครับ อันนี้คือการสร้างรายได้แบบยั่งยืนเนาะครับเนาะเห็นบอกครับพี่น้องในมือผมจับอยู่นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ดมันจะพอดีกินนะครับพี่น้อง และที่สำคัญคือ เราทำเราทำอันเห็ดนะครับพี่น้องที่วิดีโอหลายๆวิดีโอนะ ที่ผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือผมใช้แบบคอนโดนะครับเนาะผมจะใช้แบบหอยนะครับเนาะเห็นบ่ครับ สี่ก้อน ผมจะล็อกล็อกไว้นะครับเห็นบ่ครับนี่ อันโตล็อกล็อกนี่ครับนี่ล็อกไว้เพื่อน้ำหนักเพื่อสิลงไว้ในหม่องนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้ลงสุดลงไปข้างล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นบ่ครับและเห็ดมันก็จะออกดี เป็นเพราะว่าน้ำหนักมันบ่ได้ถิ่มลงไปข้างล่างนะครับเนาะน้ำหนักไม่ได้ทิ้งลงไปข้างล่างนะครับเนาะอยากให้พี่น้องป้องปลายย่างมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง คนที่ได้ทำก้อนเห็ดนะครับเนาะเวลามีหนอน เวลาเราเราเราเอาลงใส่มาลงเรือนแล้วมันมีหนอน เขาสิป้องกันจังใดครับมัน สิบ่ให้ลูกล่ามไปทั้งก้อนอื่นนะครับเบิ่งขางนี่ครับที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับยางมากครับ เห็นบ่ครับนี่ ผมจะใส่ยางมัดนะครับเนาะ วิธีนี่ดีที่สุดครับพี่น้องเห็นบ่ครับก้อนอยู่ข้างๆกันเนี่ยมันจะบ่มีหนอนอ่าใส่ต่อไปเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับมันจะมีก้อนเดียวครับ เพราะว่าเราเอาเข้ามาแล้วเปิดแล้วเปิดเรียบร้อยแล้วมันมีหนอนเราเห็นเราต้องรีบมัดปากถุงจังซี่ครับมันสิตายแล้วครับหนอนอยู่นี่ หนอนอยู่นี่มันสิตายไปเลยครับพี่น้อง มันสิขยายพันธุ์ต่อไปบ่ได้นะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องสังเกตบ่นะครับเนาะผมทำก้อนเห็ดกะ การสร้างรายได้เราก็ต้องทำจังซี่นะครับพี่น้องย่างมาเบิ่งผมน้ำผมไก่กันครับ สังเกตเบิ่งได้นะครับพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ ก้อนที่ผมมัดไว้นะมันสิบ่ได้ล่ามไปเลยครับอยากแชร์ในอ่าความอ่าประสบการณ์มาให้พี่น้องในเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้แหละครับคือเห็ดเนาะครับเนาะเห็ดนางฟ้าภูฐานอันนี้เห็ดนี่เป็นพืชอ่าเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่าผัก เรียกผักก็ได้ครับเรียกเห็ดก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจแบบใดครับเพราะว่าการในตลาดเพิ่นต้องการเห็ดอันนี้นี่ครับพี่น้องเอ้ยสังเกตยางมะขามนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมอยากแนะนำกับจังซี่แหละครับ เวลาอ่า การทำก้อนเห็ดหรือ ทำเห็ดนะเราต้องทำแบบให้เข้าใจนะครับพี่น้อง ถ้าเข้าใจแล้วเขาจะรู้เลยนะครับพี่น้อง บางคนเขาจะเขาจะไม่ไม่แชร์สิ่งดีๆนะครับเนาะแต่ว่าผมบ่ได้กักนะครับพี่น้อง ผมสิเปิดความรู้ผมให้เบิ่งเลยนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ผมจะมัดไว้เลยครับ หนอนอยู่ข้างในนี่มันจะตายหมดครับ ถ้าว่าเขาเห็นข้างนอก เรายังไม่เอามาเข้าเข้าโรงเรือนแล้วก็เอาไปถิ่มข้างนอกได้เนาะครับเนาะ อันนี้เราเอามาเข้าโรงเรือนเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง จำเป็นครับเพราะบ่อยากดึงออกนะนะครับ พี่น้องไม่ต้องดึงออกแล้วก็มัดปากถุงไว้ครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิสาดอ่าภาพรวมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันเห็ดผมนี่ออกอยู่บ่ครับ คือขั้นต้นนั่นแหละครับ พี่น้องเอ้ยการที่เราจะทำก้อนเห็ดน่ะเราต้องหมัก ขี้เลื่อยเนาะครับเนาะหมักขี้เลื่อยให้มันได้เนาะครับพี่น้องหลายๆวิดีโอที่ผมทำมากอะ ที่ผมแนะนำมาให้พี่น้องก็คือแบบนี้แหละครับ ผลลัพธ์ของเขาก็คือเห็ดออกดกออกทนได้ครับพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องของนาย Khon phonloka เกษตรไทยใจสูงนะครับเนาะ ฝากช่องน้องใหม่เด้อครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าผมก็เริ่มทำใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะวันหนึ่งนะผมก็อยากแชร์ประสบการณ์สิ่งดีๆที่ผมทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ